วันนี้ปั่นจักรยานจากบ้านก็ประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรนะครับออกมา ดูบุ่งคล้า มาทางเหนือของบุ่งคล้านี่นั่น แม่น้ำโขงแล้วฝั่งลาวครับ รู้สึกเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซนะฮะ ถนน วิถี ชนบทครับ อยู่ตามชายแดน เรียบง่ายนะครับ เรา จะพาไป ดูนาครับ นาของของลุงผมนี่แหละครับ ประมาณนั้น อืม ถนนมันก็อย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยมีรถหรอกแล้วก็ร่มรื่น ดีนะวันนี้แบบ ฝนไม่ตก อากาศดีก็เลย ออกมาข้างนอก ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองบุ่งคล้าหรอกครับก็ไม่ ผมคิดว่าประมาณกิโลมั้ง กิโลนิดๆนะครับ นี่ จะพาไปจุดที่มัน ชมวิวมันสวยๆดูวิวสวยๆผมก็ชินแล้วแหละวิวเนี้ย แต่มัน คนอื่นน่าจะ คนไม่เคยเห็นมันก็ มันก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะสวยนะครับ น่าจะว้าวลองว้าวกันได้มั้ง นี่เขา นี่ นี่ฮะถึงละ ลงมานี่ ถึงแล้ว พยานครับนี่ต่อไปนี่ ลงไหมวะ นี่ ดูวิวครับ นี่ก็เถียงนา ของป้ากับลุงผมเอง นี่ครับ บรรยากาศ เป็นไงฮะ อืม สวยนะ ฝั่งนู้นผมก็ไปแล้วครับเขาข้างในนู่นก็ อืมสูงกว่าเขาไอ้ที่เราเห็นนี่นะ คือผมเคยปั่นจักรยานเข้าไปข้างในแล้ว เขาที่เห็นมันซ้อนกันประมาณสักสี่ห้าเทือกครับ นั่นแหละมันจะไปเมืองหลักซาว หลักซาวไอ้เมืองชายแดนระหว่างลาวกับเวียดนาม พอดีแหละ คิดว่าถ้าด่านเปิดเมื่อไหร่ก็คงไปแหละครับ ไปผจญภัยปั่นจักรยานต่อ ตอนนี้ทางไม่เปิด เลยต้องมา นี่แหละ ดูบรรยากาศนี่ไป นี่ จักรยานแม่ครับ เอามาใช้บ้าง นี่จะเป็นอะไร เขาเรียกว่าอะไรสวนของลุงแหละ อันนี้วัวเลี้ยงไก่ นี่ครับบรรยากาศ นี่เลย ยังไง นี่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 ไก่อะไรวะไก่งวงวะ ไม่มั่นใจเฮ้ย นี่มันมีควายนะครับมันมีควายไม่อยู่ ตอนเย็นก็คงมา นี่ปลูกหญ้าไปให้วัวกิน นั่น ลูกพี่บอก โอ้ ยายยงไปไหนแล้วเนี่ยมาแล้ว มาถ่ายทำวิดีโอซะหน่อย มา นี่ครับ นาเรา กว้างขวาง อืมแสงแดดนะ นี่ก็คือเนี่ยครับ เป็นไงสวยไหม เดี๋ยวจะพาไปที่หนึ่งสวยกว่านี้ออกเดินทางต่อเมื่อกี้ คุยกับป้ากับลุง นี่ครับข้างๆเป็นสวนยาง นี่ไง ผมว่าสวยนะเนี่ย แสงมันกำลังลอดผ่านพอดี นี่ ได้มุมถ่ายรูปเลย พอดีวันนี้มาถ่ายวิดีโอก็เลย คงไม่ได้ถ่าย นี่ครับบรรยากาศครับประมาณนี้เป็นถนน ริมโขงนะฮะ น่าจะรพชป่ะ น่าจะใช่ บรรยากาศ น่าจะรู้ว่ารพชมันไม่มั่นใจ มอโอ้ ไม่รู้นะ จากบุ่งคล้านี่ถ้าเราขึ้นเหนือเลาะตามถนนเส้นนี้มานะมันก็เป็น อะไรนะบ้านหนองเนินเหรอ ครับ นี่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ อ่าซ้าย วันนี้พามาดูเส้นทาง ทางแถวบ้าน อืมสวนยาง ก็สวยนะ ลงวิดีโอไป นี่ฮะแถวนี้เขาก็ทำอะไรนะทำสวนยางกับข้าวกับ เกษตรเกษตรกรนะฮะ อืม <laughs> นี่ นี่ครับ ทุ่งนานี่ก็สวยมากเลย ต้องมาตอนแบบช่วง พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับก็จะเห็น สวยมากเลยแต่นี่มันโอ้โห พระอาทิตย์แยงตาไงไม่รู้ นะฮะ ยังไง ไปต่อนะครับ อืม อืม โอ้โหโล่งมากครับ เส้นนี้ปกติไม่ค่อยมีใครใช้ครับมีแต่ชาวบ้านมีแต่คนพื้นที่ครับ แต่ความจริงผมว่ามันสวยนะ ฮะ <chuckles> มันก็เป็นเส้นที่ผมต้องเขาเรียกว่าอะไรไง ปั่นจักรยานออกกำลังกายอยู่ครับ โอ้โห ถนนเป็นอุโมงค์ต้นไม้ไปเลย เป็นไงครับ มันค่อนข้างจะสวยนะ จริงที่ทำคลิปนี้ไม่ได้ อะไรครับว่าคือว่าเอาเก็บเอาไว้ดูครับ ไม่รู้ว่าอีกสิบปีข้างหน้ามันจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหน นั่นแหละ เราก็ค่อยๆเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำ อือฮึ นี่เลย อืมอันนั้นก็คือภูเขาฝั่งประเทศลาวนะครับฝั่งนู้นน่ะฝั่งลาว แต่มองไม่เห็นแล้ว นี่ครับอุโมงค์ มันจะเหมือนภาคใต้หน่อยนะ มีสวนยางต้นยางมันเล็กกว่าภาคใต้เหรอวะ อืม ไม่ใช่เลย ไปเรื่อยครับแยกนี้ผมตรงไปก่อนนะครับเลี้ยวซ้ายไปหนองเนินท่าไม่หนองเนินทุ่ง ขวาหนองเนินท่าตรงไป หนองคังคา อืม มันทะลุน้ำตกถ้ำหุ่นได้ด้วย ไม่รู้เขาเปิดให้เข้าเปล่านะ แต่วันนี้เราคงไม่ได้ไปนะ พามาดู บรรยากาศ ของถนนเส้นนี้ ดูความสวยงาม นี่ครับ อืม อืม เรียบง่ายมาก นี่มันจะมีจุดชมวิว ไม่รู้นะเขาเรียกจุดชมวิวเปล่า แต่ผมเรียกอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะเห็น เขาเรียกว่าไง นี่เห็นท้องนา เห็นภูเขา เนี่ยสวยพอดีเลย นะครับ นั่นไงภูเขา นี่อันนี้เราจะเห็นเขาข้างในเห็นมันสูงมากนะ มันสูงเสียดเมฆเลย นั่นนะครับ นั่นนะฝั่งลาวครับ นี่ก็เป็นสวนยาง แล้วก็ไปต่อครับ ยางเส้นทางไอ้หม่งค้า ไปหนองคังคา นะฮะ เงียบครับไม่ค่อยมีใครหรอกมีชาวบ้านครับ อืม ว่าจะพามาดูนากลายเป็นเห็น เห็นแต่สวนยาง สวนยางเยอะมาก นี่ครับ เงียบสงบ ความจริงมันมีหลายเส้นทางนะที่สวย มันมันเรา เอาไงวันนี้ผมมามาทางเหนือแล้วกัน อืมมาทางเหนือของอำเภอบุ่งคล้า มันก็เป็นเส้นทางปั่นจักรยานเส้นหนึ่งแหละ สำหรับผมนะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะให้เห็นอะไรอีกเยอะเลย นะครับ เดี๋ยว นะฮะ ภาพ อำเภอเล็กๆอำเภอชายแดนเล็กๆอำเภอหนึ่ง ไม่ค่อยมีอะไรมีเซเว่นอยู่ อยู่อยู่แค่ที่เดียวในอำเภออะ แล้วก็ร้านอาหารก็น้อย กลางคืนนี่สำหรับผมผมแบบโตมาจากคนภาคกลางมาอยู่นี่ คือบ้านแม่ผมอยู่นี่ผมผมยังหาอะไรกินยากเลย บรรยากาศดี เงียบสงบ ถ้าใครชอบแบบเที่ยวแบบเขาเรียกว่าไง มาเที่ยวแบบ การ slow life อย่างที่เขาว่านะ มันก็ นี่แหละ slow life ของจริงเลย แต่การที่จะมาเที่ยวแบบได้อรรถรสหน่อยผมว่า น่า อืม ปั่นจักรยานมาครับมันคือหมายความว่า หมายถึงว่าปั่นจะมาเที่ยวเส้นเนี้ย มันก็มีจักรยานให้ยืมอยู่มั้ง บุ่งคล้ามันมีรีสอร์ทอยู่นะครับ มีที่พักอยู่ตรงที่บุ่งคล้าเหนือเห็นเขามีจักรยานให้เช่าอยู่นะเอ๊ยให้ยืมเปล่า อืมประมาณนั้น นี่มันสวยงาม ผมชอบ นะครับเป็นไง ตรงเลย คือสวยจริงๆ อืม มาช่วงที่ผมมาเวลามันประมาณ สี่โมงไม่ใช่ สี่โมงครึ่งครับ เนี่ยผมชอบเสียงนานี่มากเลย ดูแล้วบรรยากาศ โอ้โห นาสวยจริง เมื่อวันก่อนผมปั่นจักรยานมาทางนี้แหละ ผมเห็นผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่า มาถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้ดีกว่า ช่วงฤดูข้าว นี่ นะครับสองข้างเลยนะนาน่ะ สวยมากจริง เนี่ยบรรยากาศเนี่ยหายากมากเลย สวยจริงครับ อืม ข้างหน้า นี่ครับโอ้สวยมากครับ สวยมากเลย อ๋อ เนี่ย มันสวยจริงอะผมก็ไม่รู้พูดยังไงให้ภาพบรรยายเอาเองนะครับมันสวยครับ สวยมากเลย มีเสียง ผมไม่รู้เสียงอะไรร้องนะต้องเป็นแมลงอะไรสักอย่าง อืม อืมโอ้โห เดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปเก็บเอาไว้บ้างแล้วนะ <laughs> นี่ ฝั่งนู้นก็นู่นน่ะ นี่ก็คือถ้าเรามุ่งตรงไปก็คือประเทศลาวโอ้โห ก็คือต้องข้ามโขงไปหน่อย นะครับสวยไหมครับ ผมว่าสวยมากเลย อืม อืม สวยจริงๆเดี๋ยวขอตัวถ่ายรูปหน่อยนะครับ ที่พูดใหญ่ๆมัน สวยจริงๆนะครับโอ้โห เห็นแล้วแบบชื่นใจ นะดูบรรยากาศสิโอ้โห นะ ไม่ต้องไปไหนไกลละอยู่บ้านนี่ก็ <laughs> มีความสุขนะ เนี่ยโอ้โห หน้านี้น่ามามากเลย เป็นหน้านา เนี่ยข้าวกำลังแบบเริ่มเริ่มออกเม็ดออกรวงแล้วแหละ อืมไม่นานนะไม่นานเดี๋ยวเขาก็คง คงต้องเขาเรียกว่าอะไร คงต้องแบบว่าเกี่ยวข้าว อืม นี่ครับ ตัดไม้ นี่คือต้น อ่ะนี่คือเผาถ่านนะ คือต้นต้นยาง แวะ แวะออกจากทางหลักสักหน่อย <chuckles> ลองแวะออกมา สวยจริงๆ อืม ดูนี่สวยจริงๆผม นี่แหละอยากจะถ่ายเก็บเอาไว้ครับเนี่ยมันสวยสวยแบบโอ้ของจริงมันสวยจริงนะ เอาครับเราค่อย ไปเจอที่ใหม่นะครับ เลี้ยงวัวไว้เนี่ย ไปกินหญ้าที่อะไรนะสวนยางพาราเลย น่ารักแค่น้องวัว นั่นนั่นน่ะลุกแล้ว สวยฮะ กำลังเข้าตัวบ้านหนองคังคา ผ่านมาตามทางเรื่อยๆ เป็นบ้านเล็กๆเนี่ยนะฮะ ถ่ายไว้ บรรยากาศ นี่ฮะออกก็คืออยู่เป็นกลางหมู่บ้านหนองคังคานะตอนนี้ บรรยากาศ นี่เรามองไปฝั่งฝั่งลาวนะ ภูเขาลูกข้างในนะครับเห็นไหมฮะ สูงนะ ถ้าออกไปไกลจะเห็นว่ามันสูง เออ นี่โอ้โห เอา เส้นทาง ตามนั้น เนี่ยนาสองฝั่งมันสลับกับสวนยางไปเลย ไปครับไปต่อ <chuckles> ก็เป็นทางแค่ช่วงนี้หรอมั้ง นี่ก็ทางดีแล้วนี่ เออ เส้นทางมันจะผ่านอนามัย หนองคังคามาครับนะตรงไป แล้วมันจะวกกลับไป ที่บ้านหนองเนิน หนองเนินท่าใช่แล้วหนองเนินท่าเราก็จะวกกลับไป บุ่งคาได้ครับมันเป็นแบบเป็นวงกลมฮะ เส้นทางนี้ นี่เลย เอาละ โอ้อากาศเย็นฮะแล้วมาถึงเนี่ยโค้งตรงนี้ฮะเนี่ยให้เลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปเลย เลี้ยวซ้ายนะครับมันจะวกกลับไป ไปไหนไป หนองเนินท่าเอ้ยไม่ใช่สิ หนองเนินทุ่งครับเนี่ยถ้าตรงไปนี่ออกถนนใหญ่ฮะออกถนนหมายเลขสองหนึ่งสอง นี่ไอ้เส้นนี้ ช่วงนี้ หนองเนินเท่าไหร่หนองเนินหนองเนินหนึ่ง เนี่ยครับ เนี่ย สวยมากเลย มันเป็นเหมือนแบบหับหรือเป็นอะไรที่กว้างๆอ่ะ สวยจริงๆ โอ้โหเนี่ย วิวแบบใช้ได้เลยอ่ะ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังตกด้วย รอบข้าง เอาสักหน่อย ครับนี่เลย อืม อืมถ้ามองกลับไป พระอาทิตย์อยู่ด้านนู้น นี่ครับ วิวสวยงาม นี่นาเอ้ย ข้าวยังไม่ออกรวงตรงนี้เนาะ อืม นี่เลยสวยมาก จุดนี้สำหรับผมผมคิดว่าเนี่ยตรงนี้สวยสุดละ มันมันกว้างมันโล่งมัน ไม่มีคนหรอกครับไม่ค่อยมี สวยนะ ผมว่าเหมาะกับการแบบมาพักผ่อนปั่นจักรยานน่ะ เออหรือว่าขี่รถเล่นชิลๆแบบเที่ยวอะไรเงี้ยครับ เนี่ยช่วงช่วงช่วงนี้กำลังสวย ต้องมาประมาณนี้นะกี่โมง ห้าโมง ครึ่ง ครับนั่นแหละกำลังสวยเลย ดูบรรยากาศ สวยจริงๆมัน บรรยายยากอ่ะต้องมาเองมันสวยมาก อ่ะ อืม ไปกันต่อครับ มาเป็นไงสวยมากเลย น่าจะมาทำ เอ็ม วี เลยครับอะไรตรงเนี้ยตรงนี้สวยจริงๆอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ ดูสิโอ้โหเส้นทาง มันสวยมาก อือฮึ นี่นะฮะ ผมว่าโอ้โห ทางเป็นทางที่สวยแบบ เงียบผู้คนด้วย สวยจริง นี่เลย โอ้โหยิ่งแบบ พระอาทิตย์มันตกมาใส่แบบตกมาใส่ข้าวอ่ะต้นข้าวโอ้โหมันจะแบบ ออกสีแบบมันสะท้อน สีเขียวสว่างออกมา สวยมาก ดูแล้วตรงนี้มันเป็นที่กว้าง นี่ครับพระอาทิตย์ตกอยู่ อยู่ฝั่งนู้น เราจะเห็นพระอาทิตย์ตกอยู่นู่น นะฮะ จุดนี้โห เนี่ยมันน่าจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรืออะไรก็ได้เนี่ย ใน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 มุมมองนะผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะอะไรกันยังไงผมไม่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ สวยจริง นะครับ อืม นี่สองข้างทาง นาล้วนๆสลับกับอะไร สวนยางพารา เข้าไปป่ายางพาราอีกแล้ว มืดเชียว อันนี้ต้นอะไรอะต้นที่มันหอมๆนะไม่รู้คนบางคนเขาบอกว่ามันเหม็นนะต้นอะไรเนี่ยต้น ต้นปีบเปล่า น่าจะใช่นะ เนี่ย แต่ผมชอบนะ อืมไปครับเนี่ยตรงไปนี่ก็ หนองเนินเหนือสองกิโล นทพอะไรวะ ไปที่นี่ก่อนนะครับเส้นทางเนี้ยครับแล้วเราจะไปผ่านอุโมงค์ต้นไม้ของจริงแล้ว อันเนี้ยผมว่าเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่ ของจริงแหละ เห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหม เป็นอุโมงค์เลยอะ ทึบเลยแหละกลางคืนมาผมเคยมาแบบช่วงเวลากลางคืนนะปั่นจักรยานมามืดๆอะมืดมองไม่เห็นอะไร <chuckles> ดีนะมีไฟ แต่นี่มันมันอ่าช่วงโพล้เพล้หน่อย เย็นๆหน่อยมันก็ยังไม่มืดมาก ครับเนี่ย น้ำ นะครับ เข้าอุโมงค์มาแล้ว อืม นึกถึงบรรยากาศโอ้โฮ ภาคใต้เลยเนี่ย ผมเคยไปอยู่ภาคใต้อยู่พักหนึ่งครับ ไปทำงานอะนะ อยู่แถวสุราษฎร์ นี่เห็นไหมสวยไหม ผมว่าสวยมากเลยนะ อืม อุโมงค์ ต้นไม้มืด นี่ครับ บรรยากาศข้างนอกนี้ มันอีกอีกบรรยากาศหนึ่งเลยนะ <chuckles> ดูครับดู ดูข้างหลังครับ อือฮึ นี่เลย เห็นไหม พอมาปุ๊บอีกบรรยากาศหนึ่งเลย แสงสว่างมาแล้ว <chuckles> นี่เราก็จะมุ่งตรงไป หนองเนินแล้วก็บ้านหนองเนินมาที่เดิม ไฟมันมืดเลยนะ พระจันทร์กำลังขึ้นอยู่ นี่นะครับ วิวยามแลง บ้านบุ่งคล้า สวยมาก <chuckles>